มาใหม่หรือเปล่านะครับ แอปเจ้าแมวขี้สงสัยนะครับ มีพี่เต่า มีพิซซ่า มีจรวดนะครับ พี่เต่ามีอะไร พิซซ่ามีอะไร จรวดมีอะไรนะครับ ไปดูกัน พี่เต่า เจ็ดสิบสอง คะแนนนะครับ เจ็ดสิบสอง คะแนน นานนิดนึงนะครับ พอได้อยู่ พอได้อยู่ พี่พิซซ่าล่ะ พิซซ่า หกสิบแปด ก็ไม่น้อยหน้านะครับ ไม่น้อยหน้า สามสิบ กว่าบาทเลย จรวดล่ะครับ จรวด หกสิบสาม หกสิบสาม นี่ สามสิบ กว่าบาทเหมือนกันนะ เยอะอยู่นะ เยอะอยู่นะ ทั้งหมดนี่ก็ โอ้จะสองร้อยแล้วเนี่ย บวกแต้มเก่า